เรียนออกจากบ้านจักโมง
เอาแต่ตีห้า
<laughs>
ครับวันนี้ก็จะ มา ชมทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่ หญ้าเกิดเต็มเลยในครั้งที่แล้วนะครับ ทำการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ลงไปนะครับ เพื่อที่จะได้กินข้าวแต่ก็ยังมีหญ้าอยู่นะครับ มีหญ้าอยู่เพราะว่าไม่มีน้ำแต่ถ้ามีน้ำหญ้าก็จะตายนะครับก็โอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์นะฮะ ตะวันลับขอบฟ้านะครับห้าโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่จะเป็นรอยรถไถครับ รถไถส้มนะครับ ใส่ถังแล้วมาฉีดนะครับ ฉีดพ่นยาเลยนะครับ ฉีดพ่นยาแบบสามารถกางปีกออกได้นะครับ เป็นประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ซื้ออุปกรณ์แล้วมาทำต่อใส่กับรถไถ ฮะรถไถนั่งขับเนี่ยครับรถไถส้ม รถไถส้มขนาดสามสิบสี่แรงนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่นิดๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นอ่า เนี่ยจะเป็นอ่า เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรเป็น ไส้เดือนนะครับ เป็นขี้ของไส้เดือนนะครับ ตายอยู่นะครับ ก็นะครับบรรยากาศโดยรวมของบ้าน จะเป็นอย่างนี้ครับของบ้านเรา ฮะ ก็บรรยากาศดีนะครับ ในยามเย็นบรรยากาศค่อนข้างดีหน่อยนะครับลมพัด ใบข้าวนะครับ ดีอยู่นะครับ ก็ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวภาคอีสานทั่วประเทศนะครับ เป็นคนภาคอีสานต้องให้กำลังใจภาคอีสานหน่อยนะครับแล้วก็พี่น้องประเทศไทยทั่วประเทศด้วยนะครับ ที่กำลังประสบปัญหา โควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า นะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพออกกำลังกายนะครับให้ดีนะครับ บางคนก็เป็นแล้วก็ กลับมากักตัวอยู่ที่บ้านครับมารักษาที่บ้านก็มีนะครับ รักษาตัวอยู่ที่บ้านก็มีนะครับบางคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายตอนเช้าตื่นมารับ วิตามินดีด้วยนะครับ รับแสงแดดจากวิตามินดีเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับผม นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ